สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับพาทุกท่านมา ฟังรีวิวเสียงขลุ่ยนะครับท่ามกลาง สวนส้มนะครับซึ่งเป็นสวนส้มสายน้ำผึ้งที่อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงรายบ้านผมเองนะครับก็ เป็น สวนส้มหรือไร่ส้มนะครับเป็นไร่เป็นไร่เรียกว่าไร่ดีกว่านะครับไร่ภูจันล่าครับต้องขอบคุณสถานที่นะครับที่นี่เรามี บริการชมให้ให้เข้าชมด้วยนะครับเข้าชมสวนส้มด้วยแล้วก็มี ร้านกาแฟนะครับน้ำส้มคั้นสดนะครับแล้วมีอาหารป่านะครับอยู่เส้นทางหลักจากเชียงของมาดอยหลวงนะครับสำหรับขลุ่ยที่ผมนำมารีวิววันนี้นะครับก็จะเป็นขลุ่ยไทยเสียงสากลคีย์ดีครับเป็นขลุ่ยไม้ชิงชัน ออกโทนดำนะครับชิงชันดำนะครับคีย์ดีพร้อมกับพู่สวยๆนะครับ เป็นพู่เขียวใบไม้นะครับ ก็ นี่ครับ ที่ผมพาท่านมาชมสถานที่ต่างๆนะครับในอำเภอดอยหลวงนะครับในช่วงที่ผมยังอยู่ที่นี่เนี่ยอีกไม่กี่วันนะครับไม่เกินอาทิตย์ผมก็จะกลับไปแล้วนะครับก็พาท่านมาชมว่าที่อำเภอดอยหลวงบ้านผมเนี่ยมี สถานที่พักผ่อนหย่อนใจมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับนี่เราขายส้ม ที่สวนเลยนะครับสามารถมาเที่ยวชมแล้วก็อุดหนุนชาวสวนนะครับเป็นส้มสายน้ำผึ้งครับหวานๆลูกโตๆนะฮะลูกโตๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเสร็จคลิปรีวิวนี้ผมจะพาทุกท่านชมทำคลิปอีกแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคลิปชมสวนนะครับซึ่งต้นต้นข้างหน้าผมเนี่ยโอ้โหอยากให้อยากให้ได้เห็นมากนะครับลูก บิ๊กๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงขลุ่ยก่อนนะครับเดี๋ยว ท่านผู้ชมทุกท่านจะรำคาญไปเสียก่อนนะครับซึ่ง ขลุ่ยคีย์ดีนะครับค่อนข้างเป็นขลุ่ยที่หายากหาซื้อยากพอสมควรนะครับแล้วก็ เอ่อ ถ้ามีนะครับโดยทั่วไปนะอันนี้ผมต้องบอกตรงนะถ้ามีโดยทั่วไปเนี่ย ในเรื่องของเสียงสูงอ่าและทีโดเนี่ยจะจะค่อนข้างเพี้ยนนะครับ หายากที่มันสมบูรณ์นะฮะเดี๋ยวลองชมเรานี้ก่อนนะครับซึ่งเป็นงานที่ ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับเป็นงาน ทำผิวแบบธรรมชาติจะมีเสียงนกเสียงรถเสียง สิ่งภายนอกเข้ามานะครับเป็นคลิปสดนะครับอัด สด ท่ามกลาง สิ่งแวดล้อมนะครับ ลองฟังเสียงโน้ตพื้นฐานก่อนครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินกันชัดเจนหรือเปล่านะครับลองอีกรอบนะครับ ต่อไปฟังเสียงสูงนะครับ นะครับเดี๋ยวลองฟังโครมาติกก่อนนะครับเสียง ครึ่งเสียงสิบสองครึ่งเสียงนะฮะ เสียงสูงนะครับ เดี๋ยว ผมจะมา เทียบ ความเป็นมาตรฐานระหว่างขลุ่ยขลุ่ยของผมเนี่ย ขลุ่ยที่ผมขายเนี่ยนะครับว่า มันมีมาตรฐานสูงต่ำอะไรยังไง ได้มาตรฐาน สากลเขาไหม เล่นแล้วเพี้ยนไหมนะครับ ขลุ่ยที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นขลุ่ยไอริสนะครับขลุ่ยไอริสเป็น ขลุ่ย ไม่ใช่ขลุ่ยบ้านเรา ก็เป็นขลุ่ยจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งเขาก็เทียบมาตรฐานสากลนั่นแหละได้ยินเสียงนกไหมครับเสียงนกเข้ามานกนี่เขาเลี้ยงนะเขาเลี้ยงนะครับมีให้ชมเป็นนกแก้วนะฮะ ก็จะมีความเป็นมาตรฐานสากลนะครับนี่เป็นคีย์ดีเหมือนกันนี่ เป็นขลุ่ยคีย์ดีนะครับของผมก็คีย์ดีก็คือตัวดีเหมือนกัน ดีทั้งคู่นะครับ ผมจะจับตำแหน่งขลุ่ยขลุ่ยไอริสนี่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะมีทั้งหมดอยู่หกรูนะครับมันจะไม่เหมือนขลุ่ยเราขลุ่ยเรามีเจ็ดรูไม่มีรูนิ้วค้ำก็จะมาเข้าทางขลุ่ยล้านนานะครับปิดหมดเป็นโดนะ ปากนกแก้วอยู่ข้างบน ขลุ่ยไอริสเนี่ยค่อนข้างจะเราเล็กนะครับเพราะฉะนั้นการควบคุมลมเนี่ยสำคัญนะครับหลายๆท่านที่ ชมคลิปการรีวิวขลุ่ยจากสถานที่ต่างๆจากช่างต่างๆหรือว่าผู้ขายต่างๆเนี่ย เราอาจจะได้รับข้อมูลว่าขลุ่ยนี้เสียงไม่ดีขลุ่ยนั้นไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานลมต้องอย่างนั้นอย่างนี้เป่ายากนะครับถ้าพวกเราได้สัมผัสขลุ่ยจากต่างประเทศนะครับที่เขาเรียกว่ามาตรฐานสากลของเขาจริงๆอ่ะยกตัวอย่างอย่างขลุ่ย recorder เป็นต้นไปนะครับโอ้โหควบคุมลมลมต้องพอดีนะครับมากเกินไปไม่ได้เสียงไม่มีนะครับน้อยเกินไปก็ไม่ดังนะฮะ เดี๋ยวผมจะเทียบความเป็นมาตรฐานให้ให้ดูจุดหนึ่งโดก่อนโดนะ โดของเราปิดหมด เจ็ดรูแปดรูข้างล่างอีก อันนี้โดต่ำอ่าลองโดต่ำของ ขลุ่ยอริส นะครับ โดเรมีฟา สามนิ้วเนี่ยในตำแหน่งซอนของขลุ่ยไทยจะเป็นฟานะครับฟาเพราะนั้นผมจะปิดนี้สี่รู นะฟา ฟังเสียงนะครับเสียงมันต้องเป็นเสียงเดียวกันนะฮะ ซอน ลา ที ปล่อยหมดเลย นะครับ ลองฟังตัวเดียวนะฮะอ่าซอน นะครับมาตรฐานนี่เรียกว่าความเป็นมาตรฐาน คร่าวๆก่อนโม้มากไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนะที่เป่าจากขลุ่ยเหล่านี้กันนะครับ เอ่อให้ดูพู่นะครับเพราะว่าอย่างโทนดำเนี่ยผมอาจจะมีสองเรานะครับชุดนี้โทนดำมีสองเรา ให้ดูที่พู่พู่ผมจะทำแยกสีกัน อันนี้ก็ออกโทนดำนะครับออกโทนดำเหมือนกันแต่พู่คนละสีอย่างเงี้ยเวลาผมโพสต์ขายให้สังเกตพู่นะครับพู่คนละสีแต่จะทำคลิปแยกแยกไว้ให้เลยนะ คลิปแยกเราเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยว ลอง ฟังเพลงนะครับผมจะเป่าเพลงลม เพลงลม จะใช้โน้ตของขลุ่ยคีย์บีนะครับแต่ใช้คีย์ดีเป่านะครับ มีเสียงนกเข้ามาด้วยนะครับลม อ่ะก่อนฟังเพลงลม ให้ชมสถานที่ นิดนึง ว่ามันสวยขนาดไหน นี่ครับ สวยมากนะฮะ พาท่านมาชม ส้มใกล้ๆเลยนี่ ชนแล้วผม เสพบรรยากาศนะครับ กับเสียงขลุ่ยนะครับ นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เพลงลมนะครับที่เป่าโดยขลุ่ยไม้ชิงชันคีย์ดีนะครับเป็นขลุ่ยไทยเสียงสากลนะครับคีย์ดี ก็ วันนี้จะทำอีกหลายคลิปอยู่นะครับก็เลย ขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับรีวิวขลุ่ยไม้ชิงชันนะครับซึ่งเป็นไม้ที่ เป็นที่นิยมในวงการขลุ่ยไทยนะครับ ท่านใดสนใจก็เรานี้ทำรีวิวประกอบการขายนะครับยังว่างอยู่นะครับ พู่เขียวใบไม้นะครับจากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับ สวัสดีครับ